สวัสดีครับนะครับผม ก็จะเจอกันนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นสินค้าประเภทอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ จากเพจคมซาว บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ รีวิวผ่านทางช่องทาง YouTube ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว นะครับผมวันนี้ก็ เจอกันนะครับอีกเช่นเคยนะครับ สินค้าวันนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของ Power Amp มือ2นะครับสภาพดี สภาพสวยนะครับอีกเช่นเคยนะครับที่นำมาฝากมิตรรักแฟนเพลง <laughs> นะครับ วันนี้ครับผมตรงกับวันที่ 24 มกราคมนะครับพศ 2566 นะครับกับช่วงเวลาประมาณ 16:44 นาที <laughs> นะครับอ่ะนะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก่อนสิเข้ารับชมคลิปทุกครั้งนะครับ ฝากพี่น้อง FC นะครับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อนะครับภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะครับประเทศลาวประเทศพม่าประเทศ ตุรกี <laughs> นะครับทุกๆประเทศแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับวันนี้นะครับผม มี Power Amp นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับ Power Amp น้ำหนักเบาคุณภาพดีนะครับผ่านการทดสอบการใช้งานมานับไม่ถ้วนนะครับ นะครับ เข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับวันนี้นะครับเป็น Power Amp รุ่น SAE PXM10 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับหน้าตาเหมือนกันนะครับจะมีหลายแบรนด์มากนะครับ แต่ซึ่งเป็นตัวที่นิยมสุดคนใช้เยอะสุดนะครับก็จะเป็น ยี่ห้อ SAE นะครับ PXM10 นะครับแล้วจะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกก็เป็น PXM 10X นะครับเป็น Power Amp ตัวเล็กนะครับภาคจ่ายไฟแบบ switching นะครับกระแสไฟน้อยก็ยังสามารถเล่นได้โดยคงน้ำเสียงที่มีคุณภาพนะครับน้ำหนักเครื่องตัวนี้ประมาณ 7-8 กิโลนะครับนิดเดียวนะครับแต่กำลังวัตต์ที่ให้มานี่ถือว่าโอ้นะครับเยอะมากนะครับตัวนี้สามารถขับ 18 นิ้วไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มหรือว่าจะเป็นโครงหล่อนะครับได้ channel ละ 2 ดอกสบายๆนะครับเป็นคลาส D นะครับกำลังวัตต์ที่ให้มานะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับอยู่ที่ 8 โอห์มนะครับโอ้นะครับหลายเติบได้พี่น้องครับ 1,000 วัตต์นะครับหลายเลยทีเดียวนะครับ 1,000 วัตต์อยู่ที่ 8 โอห์มนะครับส่วน 4 โอห์มนะครับอยู่ที่ 1,750 วัตต์นะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,750 วัตต์นะครับส่วน 2 โอห์มนะครับโหลดได้ถึง 3,250 วัตต์โอ้พี่น้องครับหลายเติบพี่น้องนะครับหลายเติบนะครับแถวโซนอีสานนะครับว่าจะเป็นโซนอีสานเนาะนะครับคนอีสานคนภาคกลางอย่างนี้ครับใช้กันเยอะครับพี่น้องครับคอนเสิร์ตใหญ่ๆลำสอกลำซิ่งนะครับเล่นดนตรีสดนะครับได้หมดเลยนะครับงานคุณภาพจริงๆนะครับสำหรับแบรนด์ SAE PXM 10 หรือว่าจะเป็น PXM 57 หรือว่า 10X อะไรต่างๆนะครับเสียงดีนะครับกลางแหลมได้เบสได้นะครับใครที่ ไม่อยากยกของหนักนะครับอยากได้เบาๆแต่แรงๆนะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับ18 นิ้วข้างละ2ดอกนะครับเกินกว่านั้นนะครับแล้วแต่ดุลพินิจนะครับแล้วแต่การใช้งาน นะครับดูกำลังวัตต์ของดอกลำโพงด้วยนะครับแต่จะให้อิ่มๆนะครับขับสบายๆนะครับแนะนำที่ใช้นั้นละ2ดอกพอเด้อพี่น้องเด้อนะครับกลางแหลมนะครับผม2 ถึง 4 ดอกนะครับแล้วแต่กำลังวัตต์ของดอกด้วยนะครับฟังเสียงไปด้วย นะครับในขณะที่เราใช้งานนะครับตัวนี้ต้องขออนุญาตด้วยนะครับไม่ได้แกะฝาให้ชมเด้อ นะครับไม่ได้แกะฝาให้ชมนะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับหรือพี่น้องนะครับมืออาชีพนะครับใช้กันเยอะพี่น้องนะครับนี่ครับ SAE นะครับ SAE นะครับตัวหนึ่งก็จะเป็นแหลกโปนะครับหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับแต่ราคาก็จะลดต่ำลงมากว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแล้วกันเนาะนะครับ นี่เลยนะครับนี่คือในส่วนของด้านหลังนะครับของ SAE นะครับในส่วนของภาคสัญญาณ Input นะครับตัวนี้นะครับมี แจ็คXLR นะครับแจ็คโฟนไม่มีนะครับสวิตช์โหมดต่างๆมีให้นะครับความถี่นะครับโหมด bridge parallel stereo นะครับทุกโหมดนะครับใช้งานได้ปกติดีนะครับในส่วนของสายสัญญาณลำโพงนะครับตัวนี้มีทั้งแบบดำแดงแล้วก็แบบ Speakon นะครับอ่ะนะครับของดีของแท้แน่นอนนะครับของดีสเปคสูงนะครับตัวนี้สภาพนะครับผมรอบนอกก็ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ นะครับรอบนอกประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับใครที่สนใจนะครับของเบาๆนะครับไว้ฟังในบ้านนะครับหรือว่ารับงานนะครับได้หมดเลย นะครับได้หมดเลยนะครับมาทีนี้เราจะมาทดสอบเสียงกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเลือก sound แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ อูซี่อูซี่นะครับ เปิดเครื่องเลยปั๊บ นะครับระบบนะครับผมการเปิดเครื่องนะครับสมบูรณ์แบบดีนะครับทีนี้ก็ทดสอบชนิดที่1กันเลยนะครับ ของดีของแรงนะครับผมเร่งนิดเดียวนะครับเร่งติดมือดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับ channel หนึ่งปกติดีนะครับไฟสัญญาณนะครับขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับย้ายสายสัญญาณไปที่ channel ที่2นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็ย้ายสายสัญญาณไปที่ channel ที่2เรียบร้อยนะครับทดสอบกันเลย โอเคนะครับผมปกติดีนะครับทั้ง2 Channel นะครับตัวนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับข้อดี นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อฟังในบ้าน นะครับก็เป็น power amp ที่พัดลมดังไม่แรงนะครับเงียบดีมาก นะครับถือว่าเงียบดีมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ18 นิ้วนะครับโครงปั๊มโครงหล่อนะครับรับประกันว่า channel ละ2ดอกนะครับได้เลยสบายๆนะครับเสียงจี้เสียงฮัมไม่มีนะครับการใช้งานนะครับผมถือว่าสมบูรณ์แบบดี 100% นะครับผมราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับราคามือแรกน่าจะอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับวันนี้นะครับเรานะครับมา สินค้ามือสองนะครับผมเรามาจำหน่ายที่ราคา 8,500 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับใครสนใจก็นะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นสายตรงนะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 0630564876 นะครับไลน์เป็นชื่อคมซาวภาษาอังกฤษนะครับ KOMSOUND นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งมุมขวามือ นะครับผมเผื่อมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาเราอัปเดตนะครับท่านจะได้ไม่ได้พลาดการรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจากลากันไปนะครับคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ